ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วันนี้ก็อีกหน้างานหนึ่ง ขุดบุ้งกี๋เล็ก เสียงประปาครับ <laughs> ต้องค่อยๆโกย เอ็งตักโยนไปนู่นเลยได้ไหมหนู ฮะ มันดิ่งมัน เพราะว่าการขุดอย่างนี้ครับมีน้ำนะครับมองข้างล่างไม่เห็น เราใส่ข้างเดาเอา <laughs>
ฉันนี่ไม่มี ฉันนี่ไม่มี
ไม่รู้ <laughs> เคยสงสัย เอาลึกประมาณนี้บ่
ต้องการพ่อ
งานนี้นะ ระวังอย่างเดียวประปา ประปาส่วนภูมิภาคกับประปาหมู่บ้านนะครับ วาง ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนอยู่ข้างไหน เราก็มองไม่เห็น มันเป็นน้ำด้วย
ไปไปไป
ฮ่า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 
ไป
ด่าจะนอนเลยบอม
ได้ตอนนั้นไป ไอ้ด้านต้อง ไป เออใส่ลูกเลย
ตักใส่ไปนู่นเลยเพราะว่ามันใกล้แล้วมันติด
ได้โรมันต้องบาน
บ้าน
ที่ใครอยู่
<laughs> โอ้นี่ไดรอเนี่ย
เนี่ยที่สวย
จีร ปุ๋ยอย่างดีเลยดินดำ <laughs>
ลูกลูกบอกเลย
Where, where water come to this house? Where water come to this high water?
บ้าน บ้านโอ้ยแต่บ้านโหดข้านี่เกริน บ้าน
เอาเวเอาเว เอาดาบลูกลูกหัวไตต้อง
ถ้า
ต้องลุกลุกอ่ะเออ
ถ้าขุดไม่ไม่ระวังประปานี่ไม่นานครับ แป๊บเดียว มันจะจี้อ้อยตาง น้องตัวเสา จี้อ้อยตางนี่แต๊ดนี้นะ ทำเร็วไม่ได้ครับ ต้องระวัง พิกัดบ้านตะตึงทงไง ปีที่แล้วเราก็มาลอกตรงนี้นะแก้ปัญหาน้ำท่วมเร่งด่วน ข้างฝั่งนี้ ถ้าขุดนี่ไม่ต้องระวังประปานี่ ไม่นานครับ เอาจ้วงเอาจ้วงเอาเลย แต่นี่จ้วงไม่ได้ครับไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนตื้นแค่ไหน <laughs> ส่วนมากนี่งานประปาเนี่ยถ้าตามแบบจริงๆนะมันต้องเม็ดหนึ่งจากถนน ลงไป วันนี้ไม่ใช่ครับ
ก็มา ก็จะมาให้เออ มาให้คือ เออเขาก็ว่าเข้า
ก็ขุดเสร็จก็ เขาจะวางท่อครับ
เรือมันเข้าหาตัวคนตัวเต็ม เอา ถ้าเอาที่รถหน่อยข้างทาง
เมื่อกี้ก็เฉียดนิดเดียวครับ
ข้างไปนอก
<laughs> อ่าตรง ตรงจอบที่ กลางแก ถือไว้ครับเกือบแล้วเมื่อกี้ วุดวิด
ไปเยอะ
อันนี้น่าจะเป็นประปาหมู่บ้าน
จ้า
ประปาหมู่บ้าน
ป่า
ไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
ปลาปลาในเมืองสีน้ำตาล
ครับ
ไอ้ไอ้บ้านเรากับบ้านเริ่มเลย เต้เดี๋ยวใช่ใช่
อ่ามีรถสายนี่มวยเนี่ยนี่ <laughs> เอา เอาแต่ด้านข้างขอบถนนน่ะ ให้มันนี่ก่อน ให้น้ำมันไหลง่ายก่อน ก็ฝากกดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ